พักชมสิ่งดีๆกันไปแล้วกลับมาเจอเรื่องมันๆของบรรดาเมียๆเพราะนี่คือรายการซุปเปอร์เมีย
ซุปเปอร์เมีย รายการที่จะทำให้ชีวิตรักในครอบครัวของคุณนั้นมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะแล้วเราก็ยังอยู่กับแขกรับเชิญของเราคนพิเศษในวันนี้นะคะดร.เจมส์พลคนรักชาติก็เมื่อกี้เราทิ้งท้ายไว้ว่าเราอยากจะทำเรื่องเงินนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วแน่นอนไม่มีใครทำงานโดยที่ไม่มีค่าตอบแทนเลยนะคะซึ่งเมื่อกี้ดร.ก็วิเคราะห์มาให้เป็นบางประเด็นเดี๋ยวเราเจาะลึกกันนิดหนึ่งว่าสมมติในกรณีที่ต้องใช้เงิน
ค่ะ อืม
เยอะไหมฮะ
พิจารณาจากอะไรบ้าง
คิดเงินเนี่ยเยอะไหม ถูกสุดกับแพงสุดอะเท่าไหร่ฮะ อ่ะแล้วนี่อันนี้รวมให้แล้วนะว่ามันกว้างแล้วนะว่า
ถูกสุด ถูกสุดน่าจะ80 บาท
มีด้วยเหรอ
ก็ไปซื้อตำราอ่านดูเนี่ยนะ
อ๋อซื้อตำราแล้วแพงสุด
แพงสุดก็น่าจะเป็นระดับหมื่นอะนะ
หมื่นขนาดไหน
เออ
10,000กับ90,000ห่างกันต้องเยอะนะมีเคยแพงสุดขนาดไหนคะ
โอ้หมื่นหนึ่ง 90,000 เลย แพงสุดเลย ผมคิดว่ามันเป็นบางครั้งมันก็ไม่ใช่มันเป็นครั้งเดียวนะหมายความว่ามันมีเรื่องหลายเรื่องที่ต้องทำอะนะ
ในเคสเดียวกันหรือเปล่าฮะ
เอออาจจะเคสเดียวกันหรือต่างเคส
สิริรวม
มันจบไปหนึ่งเรื่อง
สิริรวมแล้วหนึ่งเรื่องไม่เอาเป็นเคสประมาณ
สิริรวม แต่สิริรวม
เรื่องนั้นนี่ก็ประมาณ150,000อ่ะว่าอย่างนี้อ่ะแต่มันอาจจะซอยเป็นหลายๆเคสอะไร
อ๋อ งานสืบสวนก็คงไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
อืม
แพงสุดเคยที่เคยแพงสุดที่เคยเรียกกับลูกค้าเท่าไหร่คะ
นะก็คงเป็น ผมคิดว่าในเกณฑ์ก็น่าจะอยู่สมมติว่า มันต้องอยู่ที่ระยะเวลาด้วยนะคอร์สหนึ่งอาจจะสัก40,000-50,000เนี้ย
อ๋อโดยประมาณก็จะได้
นะอาจจะเป็นอย่างนั้น
4-5 หมื่นนี่ใช้เวลานานไหมคะ
รู้
อาจจะเป็นเวลาสัก3 สัปดาห์
อืม
อ๋ออยู่ในเกณฑ์เดือนหนึ่งเนี่ยรู้ไหมฮะรู้ไหม
อืม
ในเดือนหนึ่งส่วนมากรู้ไหม
มันก็ ค่อนข้างจะเป็นผลเลยนะ
เหรอฮะ
ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
แล้วสมมุติว่ารู้แล้ว
ครับ
ถึงจะรับเงินเรียบร้อยถึงจะรับเงินหรือว่าถ้ายังไม่สำเร็จก็ยังไม่รับเงินสมมติยังอยู่ในเดือนแต่ไม่สำเร็จ
ก็แล้วแต่เคสอีกเหมือนกัน มันก็แล้วแต่กรณีเหมือนกัน
แต่ว่าจะรับเงินก็ต้องสำเร็จก่อนไหมฮะ
นะ คือตรงนี้นะโดยส่วนใหญ่นะผมมองดูว่าต้องดูที่เคสอะเราต้องพิจารณาว่าเคสจะต้อง ทำยังไงบ้าง
อะอย่างด็อกเตอร์ยอมแล้วทีมไม่ยอมทีมบอกโอ้โหกว่าจะสืบได้นี่ผมเหนื่อยมากเลยอะด็อกเตอร์
เออ
อย่างเงี้ยแล้วเราจะตกลงกันยังไงว่าเอาอะไรเป็นกติกาว่าเฮ้ยประมาณนี้นะหนึ่งเราดูที่อย่างที่บอกเงื่อนไขของเวลาอาชีพของเขาความยากง่ายต่างๆเราก็จะต้องมานั่งคุยกับเจ้าของเคสของเราว่าเฮ้ยมันผมคุณต้องจ่ายเพิ่มตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ คือปกติเนี่ยเราในทีมงานเนี่ยก็ไม่มีการไปเรียกเพิ่มหรอกโดยทั่วไปนะ คือถ้าตีราคามาเท่าไหร่ต้องใช้เท่าไหร่ก็ตาม
อ
ก็เท่านั้นืมีไหม
นั้น
ม
ฮะโอ๊ยทำไมมันยากตามไม่เจอ
ไม่ใช่ว่าค่อยๆเรียกทีละเล็กๆน้อยๆไม่มี
มีไหมฮะถ้ามันตกลงกันแล้วสมมติตกลงกันแล้ว10,000แต่มันโอ้มันยากขอเพิ่มอีกหน่อย
คือจริงๆไม่มีกรณีนี้เพราะว่าเราวิเคราะห์แล้วว่างานมันเป็นอย่างนี้น่าจะราคานี้ก็จบตรงนี้แหละ
ไม่มี โอเค ตามนั้นคนมาจ้างต้องมีคุณสมบัติยังไงฮะ ผู้จ้าง
ผู้จ้างเลยครับข้อที่หนึ่งมันก็อย่างที่ผมเรียนแล้วต้องอยู่ในหลักการ เช่นว่าถ้าเกิดในกรณีชู้สาวนี่ก็จำเป็นต้องเป็นเมียหลวง
หลักการนั้นคือ อ๋อ อ๋อไม่ผิดศีลธรรม
เมียน้อยเขาไม่รับ
มาจ้างอะไร
อ๋อ ไม่ใช่เมียน้อยมาจ้างอ๋อ
เมียน้อยก็จ้างได้ในฐานะในลักษณะที่ว่าไปสืบเมียน้อยอีกทีหนึ่ง
อืมเมียน้อยขั้น
แสดงมีเมีย
เมียน้อยแล้ว
ที่สองมาต่อเมียน้อย
หลายคน
อีกทีอย่างนี้
ขั้นที่สาม
มีเมียหลายคนโอ้ตายน่ากลัวจัง
อย่างนี้ครับ
โอ้ยเนอะเพราะฉะนั้นคนใช้บริการเราก็ต้องก็อันนี้ทางนี้เขาเป็นคนกำหนดดู
เลย
ครับ
ในเรื่องของคุณธรรมเป็นปัจจัยหลักเพราะนี่มันเป็นเรื่องอย่างที่บอกกันเนาะถ้าเกิดไปสืบกันดีกันก็ดีตีกันก็เยอะมันก็
อืม อ่า
ตีกันเราก็ไม่สบายใจ
เป็นไปได้ ใช่
อืม
ใช่
คนมาจ้างมีผู้ชายผู้หญิงหรือเพศที่สาม
นะครอบครัวดีๆเนี่ยนะครับ มีคล้าๆกันไป
อะไรมากที่สุดตามเปอร์เซ็นต์เพราะมันต้องมีทำเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วแหละ
เปอร์เซ็นต์เนี่ยแล้วมันจะเป็นฝ่ายหญิงซะมากกว่า
ฝ่ายหญิงมาจ้างเพราะผู้ชายไม่ค่อยนะ
เพราะอย่างเมื่อกี้ พิธีกรก็บอกว่าเสีย ทองเท่าผัว
ทองเท่า
จะยอมเสียแล้วค่ะตอนนี้
ยอมทองดีกว่า
เอา
เอาทอง
เสียทองดี
ทอง
แล้ว
กว่า
ราคาดีเอาผัวไปเลย
เสียผัวดีกว่า
<laughs> มีประเภทที่สามมีไหม
ที่สามก็มีครับ
เขาจ้างดูกิ๊กกันก็กันเองเนี่ยนะ
ก็เห็นนี่เมื่อกี้บอกว่าที่นี่ก็ยังมีที่สามไม่ใช่เหรอครับ
มีคนทำรายการวงการทีวีเราจะมีอยู่แล้วเราจะมี
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็มีค้ากันหมดแหละทุกอย่าง
คละกันหมดนะคะ
อันนี้หลักฐานต่างๆถ้าไปสืบมาเคยไหมฮะที่เราเอาให้ลูกค้าดูแล้วลูกค้าไม่เชื่อ
เออมีไหม
หาว่าเราเนี่ยเฮ้ยไปอุปโลกขึ้นหรือเปล่า
ส่วนใหญ่มาให้ดูเนี่ยมันก็รูปสามีเขาเดินควงคู่เดี๋ยวเขาจะจำสามีได้ไหมท่านว่า
อ๋อ
อ๋อ
เขาก็ดูเอง
หลักฐานตัวอื่นๆถ้าไม่ใช่รูป
ถูกไหมฮะ
ถ้าไม่ใช่รูปมีไหม
มีไหมฮะ ส่วนใหญ่ก็ต้องเป็นรูป
ไม่ใช่รูปเหรอ ส่วนใหญ่หลักฐานไม่ใช่รูปจะเป็นอะไร
ส่วนใหญ่ต้องใช้รูป
เป็นประวัติใช่ไหมฮะ เป็นประวัติ ต่างๆจริงๆคนเป็นภรรยาก็รู้อยู่แล้วนี่
จริงๆมันต้องใช้รูปอยู่แล้วมันก็ยืนยันได้ถามนิดนึงนะสมมุติว่ามีคนจ้างเนี่ยเขาจะต้อง
นะฮะ
เมียจะต้องเอารูปสามีมาให้ดูถูกไหมฮะ
ครับครับถูกต้อง
แล้วก็จะต้องบอกเรื่องว่าที่ทำงานที่ไหน
กทรถขับรถอะไรทำงานที่ไหนพักอยู่ที่ไหน
ต้องบอกรายละเอียดอย่างนี้แล้วการดูรูปเนี่ยมันพอจะไปสมมุติว่าด็อกเตอร์ไม่เคยเห็นผู้ชายคนนี้มาก่อน
นะครับ ครับ
ดูรูปแค่นี้มันไม่เพี้ยนเหรอฮะ
โอ้ผมคิดว่าในบ้านหลังหนึ่งที่เขาไปเฝ้าอยู่นะผู้ชายลักษณะนี้คงไม่มีหลายคนนะ
จากของจริง อ๋อเขาต้องเห็นอ๋อเขาดูตามนี้เออมีไหมมีฝาแฝดไหม
ยกเว้นว่ามีฝาแฝดบางรายเนี่ย ฝาแฝดอย่างนี้ก็ต้องพิเศษหน่อยก็ต้องถาม ก็ต้องมีการติดต่อถามว่าฝาแฝดตรงนี้มันมีลักษณะพิเศษตรงไหน
ข้อด้อยเขาพี่อันนี้ไง
เช่นผมคนละทรงหรือเปล่า
เออไม่งั้นเดี๋ยว
อืม
นะแต่ส่วนใหญ่ไม่เจอฝาแฝดเท่าไหร่หรอก
ยุ่งเลยนะ เออ
เพราะฉะนั้นเราไปปั๊บดูลักษณะรู้เลยนะเนี่ยท่านนั่งอยู่เนี่ยเกิดส่งรูปมาเนี่ยดูปั๊บรู้เลยนะครับ
อ่า อ่า
ผมไม่ผิดคนแน่
เออแล้วอ่ะครับว่า
มั่นใจ
อยากรู้ว่ามันมีกรณีบ้างไหมนะว่าถ้าเกิดเมื่อสื่อไปแล้วอะไรเงี้ยพอสามีโดนจับได้ละภรรยามาแล้วสามีโกรธมาฟ้องเราย้อนหลังว่าละเมิดสิทธิส่วนบุคคลอะไรอย่างนี้เคยมีไหมฮะพวกนี้
ผมเรียนตอนต้นว่าถ้าเป็นกรณีที่มีบุตรมีสามีอย่างนี้นะแล้วสามีไม่ได้คลานมาแบบที่ว่าเนี่ยเราก็พยายามอยู่แล้วที่จะต้อง
ปลองดอง
ขายความคิดให้เขาเนี่ยไปปลองดองให้เขาดีกันเพราะคนโมโหมาไม่ใช่หวังจะเอาเงินนะถ้าเขาโมโหมามันจะหวังเอาเงินมาจ่ายเราไม่ใช่ว่าจะรับ
อืม
อืม
นะ แล้วเราก็ต้องพยายามแนะนำของเขาว่าโอเคอย่างที่ผมได้เรียนแล้วว่ายังเกาหลังได้ไหมซื้อโอเลี้ยงให้กินได้ไหม
อืม
ยังมีประโยชน์บ้างไหม
โอ้ยถ้าลองเกาหลังซื้อโอเลี้ยงก็ไม่เอาแล้ว <laughs> เกามันต้องเอามากกว่านั้นเอาดีกว่านั้นใช่ไหม เดี๋ยวขอย้อนกลับไปถามมันอีกนิดหนึ่งว่า สมมุติดรรู้ที่มาที่ไปพี่อยากรู้ขั้นตอนเขาทำยังไง รู้ว่าคนนี้ทำนี้แล้ว สายสืบก็คือนักสืบก็จะไปแอบเพื่อถ่ายรูป แล้วก็ดูเท่าที่พี่เคยสัมภาษณ์มาเหมือนกันนะดูพฤติกรรมว่าผู้ชายคนนี้ออกจากบ้านเท่านี้ไปไหนระหว่างนี้ทำงานอยู่ร้านกาแฟไหนอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
คือมันต้องดูก่อนนะฮะว่านี่คือเคสกรณีที่ไม่รู้ว่าสามีไปพัวพันกับใคร ก็อาจจะทำลักษณะคล้ายๆแบบนี้แต่ถ้ากรณีรู้แล้วเนี่ยเราจะมุ่งไปที่ตัวมือที่สามเลย
อ๋อมุ่งไป
ตรวจสอบดู
แล้วด็อกเตอร์ทำไงถ่ายรูป
มันก็มีหมดมีทีมงานที่เขาทำงานแนวนี้อยู่แล้ว
เขาไปแอบอยู่ไหนอยากรู้อ่ะเขาแอบ
เคยดูเรื่องสายลับจับบ้านเล็กไหมฮะ หนูจ้างนักสืบไปดูผัวเหมือนกันในเรื่องหนูเล่นเป็นเมียหลวง
เขาทำไงเขา
อุ้ยเขาทำนี่นอนโรงแรมนี่เขาเจาะเข้าไป ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเจาะ
เอาอะไรเจาะสว่าน
ชอบไอ้ช่องมันมีช่องไฟอะพี่ปลั๊กไฟอะ
อ้าวแล้วพี่เจาะโรงแรมเขาได้เหรอ
ไม่เขามีช่องใส่ปลั๊กไฟอยู่แล้ว
อ๋อคือมันขึ้นขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วก็ไปดูในนั้นอีกอะไรอย่างเงี้ยมันขนาดนั้นไหมฮะ
มีลักษณะ
เห็นไหม
คล้ายๆกัน
คล้ายๆ
นี่ต้องบอกว่าขั้นตอนวิธีการต่างๆเนี่ยเหมือนกับด็อกเตอร์เจมส์พลก็ไม่อยากเล่าเยอะเดี๋ยวทางพวกผัวจะจับได้
เดี๋ยว
รู้ทางของเราหมด เนาะ
ถามอีกนิดสิด็อกเตอร์เจมส์พลมีครอบครัวยัง
ได้เรียนตั้งแต่ตอนต้นไงสายลับนักสืบ
ไม่บอก
สายลับนักสืบมันเป็นความลับหมด
เรื่องนี้ยังลับอีก
จรรยาบรรณ
หลายจริง
แม้กระทั่ง
ความลับหมด
ภรรยาที่อยู่ด้วยยังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้เลย
ว่าตกลงนี่เขามีหรือเปล่าเขามีแฟนแล้วหรือยัง
ชื่อจริงอาจจะชื่อชุมพลก็ได้
เนาะ
อ้าวนี่คือเรื่องราวดร.เจมส์พลเดี๋ยวยังไม่หมดนะคะเดี๋ยวจะมาฝากข้อคิดต่างๆถึงลูกค้านะคะเรียกว่าสืบให้แล้ว นักสืบคนนี้ยังสอนให้เข้าใจถึงปัญหาและวิธีแก้ด้วยจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าสักครู่ค่ะ
คงปรึกษาพี่สาวมั้งคะเพราะว่าพี่สาวแต่งงานแล้วอะไรเงี้ยเขาอาจจะผ่านชีวิตการแต่งงานมาแบบเยอะแล้วน่าจะแบบว่าเป็นพี่สาวถ้าไม่พี่สาวก็คงแม่ค่ะเพราะแม่ก็มีน่าจะมีประสบการณ์เยอะลูกก็3 คนแล้วอะไรเงี้ย
ถ้าเป็นตัวดิฉันเองดิฉันจะปรึกษาครอบครัวท่านเนี่ยก็จะให้คำแนะนำท่านจะมองขาดเลยว่า ผู้ชายที่เข้ามาในชีวิตเราคนนี้ รักเราจริงหรือว่ารักเพื่อต้องการในผลประโยชน์ในตัวเรานะคะดังนั้นเนี่ยดิฉันเลือกที่จะปรึกษาครอบครัวดีที่สุดอะค่ะ
คือเราก็ปรึกษาผู้ใหญ่ คือบางครั้งเราอาจจะปรึกษาเพื่อนก็ได้หรือใครก็ได้ที่ว่าเรารู้สึกว่าปรึกษาแล้วเราสบายใจขึ้น
คำคมคารมเมีย
เมื่อรักแล้วไม่สุขโปรดจงลุกออกมาจะยืนอยู่ตรงนั้นไว้เพื่ออะไร
ใช่เลยค่ะอยู่แบบไม่มีความสุขจะอยู่ทำไม อยู่ตรงที่เรายืนอยู่เนี่ยนะคะเราต้องออกไปหาความสุขที่รอเราอยู่ข้างหน้าจะดีกว่านะจ๊ะสาวๆ
ข้อแรกก่อนถ้าผู้ชายกินอิ่ม
เขาก็ไม่ไปกิน
อะไรกินอะไร
กินเรา
กินอะไร แล้วสามีเป็นคนที่ดีมากเลยไม่เคยนอกใจเลยเป็นไงครับสามีหน้าซีดเลยหน้าซีดเลยคือ
ทั้งที่เมียรู้ใช่ไหม
ต่อไปนี้ไม่มีทางที่ออกไปนอกใจได้เพราะประกาศไปหมดแล้วว่าคนนี้เป็นคนดี